กับสบายดีปะลุงสบายดีมาสุขุสุคนสมองสบอนพบพอกันอีกแล้วกับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ย ตอนนี้กำลังวุ่นวายสำหรับมันวุ่นวายปะลุงเอ้ยเพราะว่า สิเข้าสิบเอ็ดโมงแล้วบ่หรือว่าฮอดแล้ว ทางนี้ก็แม่ค้าขายตำปะลุงเอ้ย ทางด้านประตูเบื้องนั้นก็สิเป็นเขาเนาะ ทางนี้ก็ล้างจานปะลุงเอ้ย คนก็ หลายโพดโพ
ดูท่าคุณอาน่าจะไม่ไหวแล้วนะ
แขกก็ มากันหลายผู้หลายคนแล้วปะลุงเอ้ย เป็นตบเป็นแกงปะลุงเอ้ย คนเป็นปวดปะลุงเอ้ย ผู้สาวสำน้อยซ้ำเสริม <laughs> ทางนี้ก็คือสิเป็นแขกปะลุงเอ้ย ไม่เป็นเด็กเสิร์ฟ เสิร์ฟยังเลยบัดนี้ ยังบ่มีบ่วงเขาเจ้าอ่ะ บ่วงเขายังหาอยู่
ให้นมนะคะ
มา แม่ค้าขายตำ ขายดีปะโท
ตอนนี้ยังขาดซ่อม
<laughs> เอาเขาอู่ติ <laughs> มาแต่เช้าเลยเนาะ
เอาเขานี้มันควัดเออเขานี้เขานี้เขานี้ เอายังลาบแบบนี้เด้อ เอายังลาบยังลาบลาบแล้ว ขึ้นมาทัน
ทำตัวอย่าง
วงไฮโลเขาได้บัดนี้โอ้ย
ซุปเปอร์แมน
ถ้าเพิ่นบ่ได้กินไอเวนตายโลดนี่เออสามแจ้งก็อยู่นี่เนอกมีแต่ทุกเออบางอันเนอกพี่น้องเอาเออจังใดก็ให้มันได้
สังเกตเบิ่งแขกปะลุงเอ้ย
เออกินน้ำกันเด้อ เอายังอยู่บอกกันยังลำเลียงมา
แต่ว่าบ่วงบ่พอกันเนาะ
ทางวงไฮโลเขานี่ยังบ่ทันได้จักทางนี่
กินข้าวแล้วบ่นี่
มาได้พี่น้องบ่ทันอยาก
มา
ของหากะมาแต่ส่งเมเพ่นก็กินข้าวมา
เออ เฮาก็เบิ่งในคลิปอยู่โอ้ยเห็นกอดบ่ได้ไปส่งนำปะลุง
บ่ทันอยาก
อืม
บ่ายๆ
อืม ผู้แม่ค้าขายตำนี่เนาะ เฮ็ดหน้ายุ่งเลย <laughs> เอาพริกเข้าตาว่าซั่น แขกนี่ก็ หลายอยู่เนาะย่า
เอออันเต้นตัวหนาก็เต็มวะ
เออ ทางเทิงทางเทิงนี่เขาเล่นไพ่ติทางเทิง ทางเทิงนี่เขายังเล่นไพ่อยู่
เขาซันเขารับประทานเขาแล้วเดี๋ยวเขาก็เจ้าก็เอื้อนดอกเพราะว่าคนมันมาแล้วตะกี้นี่ก็
เออแม่นได้หากำลังสิบโมงงานชั้นเขาเลยเนาะ
เห็นบ่ว่านี่ก็คน
อืม
ดีรอ
เขาเขาเขา
ป้าอิหยังอันนี้หนังบ่
ให้ลงให้อีกประมาณสองสาม
หนังเรื่องงามมะลิเนาะ
สิไปลาบ
อืม
สวยก็หลายหลายก็เลยนั่ง กล้าลุกไปบันได
เอา
แต่ว่าพอดีแท็ก
อืม
เอาเป็นคนนั่ง
ย่อเขาย่อหน้าบ่ มาสอง มาสองให้ผู้หนึ่งซอยเอากันนะ
ไปเลย
ยังไงนี่ ได้ยินว่าบ่วงบ่วงบ่พ่อบ่วงบ่ได้ว่าซั่น ไผน่ะแม่นซะบ่บ่อืม แล้วลูกแต่งงามเนาะ คือผู้สาวนี่ <laughs> เดี๋ยวน้องมวยสิพาไปเบิ่งแขกปะลุงว่า แขกภายในงาน แขกก็ถือว่าหลายอยู่โดยหลายพอสมควรอยู่เนาะ
โอ้เอาไปเอาไป เออ
เต็นท์มี สามสามวงปะลุงเอ้ย
เอามีแต่เฮา รอเบิ่งมานี่
ก็เต็มหมดคู่วงเนาะทั้งเทิงทั้งทั้งเทิงก็หลายในเฮือนก็เต็มปะลุงเอ้ย
เอาผมมาระบาดเชิญอยู่ทางในเลยเด้อ
คนก็เตรียมมาส่งสการนั่นแหละปะลุงเอ้ย ก็มี ทั้งผู้หญิงและผู้ชายนั่นแหละเนาะเฮือนใดที่บ่ มีผู้ชายกับผู้หญิงมาส่งก็ได้ปะลุงเอ้ย
เออ
น้องมวยก็ป้าลูกชายไว้นำแม่ใหญ่คือเก่าปะลุงเอ้ยแม่ใหญ่ก็ฮักก็มาแต่สีดเบ็ด สีดเบ็ดปลาเบ็ดอันนั้นก็ เอาร้านทรายเลยจะกินข้าวหรือยัง เฮาก็พามาเนาะเพราะว่าเพิ่นก็ กะเกียมสิเอาลงไว้ปะลุงเอ้ยย่อเข้าย่าคู่ย่าทานนั่นสิบโมงปะลุงเอ้ย เฮา
เออ
เพิ่นย่านฝนตกห่ำเนาะก็เอาเลยเอาลงตะเวน
เอาพี่น้องเฮาจังใดก็ขออนุญาตบาดคำเนาะเออกาตกบกพร่องเนาะ
บ่แม่นเอาลงตะเวนปะลุงเอ้ยเว้าผิดขอโทษขออภัยปะลุง
เออจังใดก็ขอตัวอนุญาตบรรดาทานทุกภาคส่วนเฮาเนาะ
เอาลงไว้เพราะว่าย่านฝนตกเนาะ
เออ
จังได๋แหละมืดฟ้ามืดฝนก็มา
เอาไม่ยังก็ถือว่ากินเขาแล้วกับพักผ่อนตามอัธยาศัยเนาะถือว่ารอท่าเออบวชผ่าเรืองและก็ถือว่าจะได้เคลื่อนศพออกในเวลาบ่ายบ่ฮอดบ่ายดอกเนาะสิบสองหรือว่าบ่ายโมงยังนี่แหละอีกใส่เอ่ออุณหภูมิมื้อนี้ถือว่าเนาะก็เย็นสมควรก็ถือว่าฟ้าฝนนี่ก็สิตกมาในบ่ายๆนี่เนาะก็บ่แน่นอนพี่น้องเฮาเนาะเออจังซั่นถือว่าคนก็แข่ง น้ำแกงก็ลุยน้ำกัน
แม่นบ่ไอ้ซองอะนะ
หัวจึง แม่น
อันใส่หมวกดำหั่นใดเอ้าเราจ่อยเดี๋ยวนี้จื้อบ่ได้จำบ่ได้เพราะว่าเรามาแต่กี้น่ะอ้วนเนาะ หน้าเราเปลี่ยน
แล้วหาก็มาฮอดเอง
อืม
มากับลูกสาวเรา
เออ งามเนาะสาวเพิ่น
เออเอาไผต้องการจะซื้อลงทางตู้เด้อทางวงไฮโลเฮาเนาะเออกระจากเริ่มไป
สังเกตเบิ่งรถรางบ่รู้เอ้ยหนทางก็บ่ค่อยดีปานใดเนาะ
เออ
เออเอาถ้วยบวงมาเออๆ
ไปเอามาเสริม
อ้าถ้วยบวง <laughs> เอาเอาระวังโยนกันลงขี้ตมเด้อ มาทางพี่
ทางใดไปทางใด
พี่มาทางพี่ คือบ่มาทางพี่
ทางไหน ทางนี้กว้างกว่าได้ล่ะ
เออรอทาจักหน่อยเออเพิ่นว่านอกเครื่องลำเลียงบ่พอก็คือเป็นถ้วยเป็นบวง
เออ
เออเพิ่นเอามาสามร้อย
ถ้วยบ่พอกัน
<laughs>
สี่ร้อยเนาะห้าร้อยนี่แหละเออถือว่าพี่น้องเฮาก็เออมาหลายพอสมควรนั่นแหละพี่น้องเฮา
บ่วงเด้
กำลังสารวุ่นตอนนี้ ถ้วยก็บ่พอว่าซั่น ให้น้องมวยเพิ่นไปล้างถ้วยเนาะเพราะว่าย่ามันบ่ทันงาน มาคุง ทีมงานแม่ครัวเฮาก็เต็มที่มื้อนี้เคยลาเพิ่นก็มา คนหลายเกินเนาะเพราะว่า ของกินน่ะพอแต่ว่าถ้วยกับ กับส้อมหรือว่าบ่วงนี่บ่พอ บ่าวขวัญก็สิได้ไปเป็นเด็กเสิร์ฟต่อไปเนาะเพราะว่า ตอนนี้ก็ให้น้องมวยเพิ่นมาล้างจานซอย เฮาก็สิไปเป็นเด็กเสิร์ฟ ไปเสิร์ฟเพราะว่ายามมันบ่ทันนั่นแขกเพิ่นแขกเพิ่นก็มาหลายแล้วตอนนี้ ได้ เอาล่ะทุกคนวันนี้ก็สมมาพอควรแล้วเนาะก็สิลาคลิปไปเพียงเท่านี้พ้อกันโอกาสหน้าพ้อกัน สบายดี